วันนี้จะเล่าเรื่องซุปก้อนหินให้ฟังฮะ มีหมู่บ้านหนึ่งฮะมีอยู่กันประมาณสัก10 ครัวเรือน ผู้อาวุโสของหมู่บ้านเนี่ยเขาก็สังเกตความผิดปกติอะไรบางอย่างในหมู่บ้าน คือสมาชิกในหมู่บ้านไม่คุยกันนะ ไม่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยด้วยความห่วงใยฮะในการประชุมหมู่บ้านครั้งหนึ่งนะครับผู้อาวุโสก็บอกว่าอยากจะทำซุปก้อนหินอร่อยๆให้กับพวกเราอยากชิมไหม ทุกคนก็งง ซุปเอาก้อนหินเนี่ยนะมาทำซุป ผู้อาวุโสก็บอกว่าเป็น สูตรพิเศษต้องเสกเป่าร่ายมนต์และมันจะเป็นซุปที่อร่อย ลูกบ้านเขาก็บอกว่า ผู้อาวุโสมีความคิดแปลกๆก็อยากจะลองผู้อาวุโสก็บอกว่าถ้างั้นพวกเราช่วยกันนะตั้งเตาสามขาที่กลางลานหมู่บ้านแล้วขอหม้อโตๆให้ผมทีแล้วต้มน้ำรอไปเลยแล้วผู้อาวุโสก็ไปเดินไปที่ลำธารไปคว้าก้อนหินมาก้อนหนึ่ง คงเดาได้นะไม่ได้เสกเป่าอะไรมากก็ทำเป็นพุมพำพุมพำว่าไปแล้วก็ค่อยๆหย่อนก้อนหินลงไปในหม้อ เสร็จแล้วผู้อาวุโสก็หยิบช้อนมาชิมตักน้ำแกงมาชิม แม่ สดชื่น แต่มันยังขาด กลิ่นของสมุนไพร ผู้อาวุโสก็ถามว่าอ้าว บ้านไหนพอจะมีรากผักชีกับกระเทียมให้ผมหน่อยไหมเอ้าแม่บ้านบ้านนี้ก็งงอ้าววิ่งกลับไปที่บ้านไปเอารากผักชีกับกระเทียมมา อ่ะได้กลิ่นสมุนไพรแล้ว แต่ยังขาดเกลือพริกไทยบ้านใครพอจะมีเกลือพริกไทยหรือเหลือไหมขอหน่อย บ้านนี้ก็อีกบ้านหนึ่งก็วิ่งไปหยิบผู้อาวุโสก็ใส่ เสร็จแล้วก็ชิม แม่มันได้แล้วแต่มันยังไม่ฟิน บ้านใครยังพอมีผักกาดนะต้นผักกาดผักกวางตุ้งหรือผักบุ้งพอมีมั้งไหมบ้านเขามีผู้อาวุโสใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ต้มอีกสักพักหนึ่งมันเริ่มผักมันเริ่มเคี่ยวแม่เกือบจะดีแล้ว ถ้าได้เนื้อสัตว์สักหน่อยมันจะอร่อยมากกว่านี้เลยโอ้โหไอ้บ้านนั้นก็บอกโอ้ได้เลยยังพอมีหมูสับหมูชิ้นก็เอามาใส่ผู้อาวุโสก็ปรุงในหม้อนะครับน้ำแกงเอาละ ได้เวลาชิมละ แต่อยากให้ทุกคนต่อแถวนะจะได้ทุกคนจะได้เท่าๆกันถึงจุดนี้ผมก็เบรกอ่ะแล้วผมก็ถามผู้บริหารว่า ตะกี้เรื่องราวที่ผมเล่าเนี่ยมีเรื่องเนื้อเรื่องประมาณไหน ทุกคนก็เล่าได้1 2 3 4 5แล้วผมก็ถามน้ำแกงหม้อนั้นน่ะคิดว่าอร่อยไหม ผู้บริหารเขาก็บอกว่าเอ้ยไอ้ผู้อาวุโสคนนี้โคตรฉลาดเลย ให้ทุกคนเอาผักเอาหมูเอากระเทียมพริกไทยใส่น้ำซุปหม้อนะยังไงก็อร่อยคุณมาโนดผมบอกนั่นแหละคือสิ่งอะไรบางอย่างที่จะเล่าให้ฟัง ถ้าสมมุติว่าไอ้ลานกว้างนั้นน่ะมันคือห้องประชุมก็ได้ผู้อาวุโสเนี่ย ถ้าเปรียบมาเป็นที่ทำงานของเราเนี่ยเป็นใครผู้บริหารก็บอกเอ้าก็พวกผมไง ที่นั่งอยู่บนโต๊ะประชุมนั่งหัวโต๊ะทั้งหลายผมก็บอกว่าใช่ การที่เราจะให้น้องๆในทีมเนี่ยเขาได้ช่วยกันเนี่ยนะครับไม่ใช่เราไปบอกให้ช่วยกัน แต่มันต้องเริ่มต้นที่เราฮะเป็นคนออกไอเดียให้เกิดโอเคไหมผมก็ถามไอ้ก้อนหินที่ผู้อาวุโสเสกเป่าและใส่ในหม้อเนี่ยถ้ามันเป็นในงานที่ทำงานเราเนี่ยในห้องประชุมเนี่ยมันเป็นอะไรได้บ้าง ทุกคนก็นั่งนึก ก็มีหนึ่งท่านเขาบอกว่า เอ้า ก็ไอหัวข้อการประชุมที่เรากำลังจะประชุมกันไง นะครับ ประเด็นที่เราจะทำแผนธุรกิจก็ได้ customer complaint ก็ได้ ข้อร้องเรียนลูกค้าก็ได้ ก้อนหินนั่นนะก็คือเรื่องนั้นแหละครับ ท่านในฐานะที่เป็นผู้บริหารเป็นหัวหน้าทีมทำอย่างไรให้ทุกคน ได้แชร์แบ่งปันไอเดียทำให้เรื่องราวที่กำลังประชุมหารือเนี่ยมันถูกขับเคลื่อน และทีมก็เติบโตไปด้วยกัน นี่คือเรื่องของซุปก้อนหินฮะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ มาโนชพี่เลี้ยงนักบริหาร